สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ Setup SSL ทู MK ทู เพื่อใช้งานกับ DAW ของเรานะครับ จะมีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้กันเลยครับสำหรับคนที่ใช้ Mac โอ เอส นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อ USB นะครับ เข้าไปที่ตัวเครื่องของ SSL ทู MK ทู ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบมาที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวไฟแสดงสถานะนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ ตัวไฟนะครับก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ใช้ Windows นะครับ ให้เราเข้ามาโหลดตัว Driver นะครับที่หน้าเว็บของ SSL ได้เลยนะครับ ให้เลือก SSL ทู MK ทู นะครับหลังจากนั้นนะครับมาที่คำว่าดาวน์โหลดครับพอเราเข้ามาที่ดาวน์โหลดนะครับเราก็จะเจอกับ Driver ตรงนี้นะครับให้เราทำการกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัว Driver ตัวนี้นะครับเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ตัว SSL ทู MK ทู เข้ากับ Windows ได้แล้วนะครับสำหรับวิธีการ Setup DAW นะครับวันนี้นะครับผมจะใช้เป็น Studio One นะครับในการสาธิตวิธีการ Setup ให้ดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าไปที่คำว่า Studio One ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาเลือกคำว่า Preference ตรงนี้ได้เลยหลังจากเปิดตัว Preference ขึ้นมานะครับให้เราเลือกคำว่า Audio Setup ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นให้เลือกคำว่า SSL ทู MK ทู ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราเลือก SSL ทู MK ทู เรียบร้อยนะครับตรง Playback Device แล้วก็ Recording Device นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น SSL ทู MK ทู แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ Song Setup ครับแล้วเลือกไปที่ Audio ไอ โอ Setup นะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราจะเข้ามาเพื่อ Setup Input แล้วก็ Output กันก่อนนะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับให้เรากด Add Mono ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือผมจะเลือกไปที่ Input หนึ่ง และ Input สอง ของ SSL ทู MK ทู นะครับแล้วก็จะมี Loop Back นะครับผมก็จะ add เป็นแบบ Stereo นะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเขียนชื่อได้นะครับว่าเราจะกำหนดให้มันเป็นชื่ออะไร ตรงนี้ผมก็จะเขียนว่า loopback สาม สี่ นะครับ ในส่วนของ output นะครับ ตัว SSL ทู ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้ทั้งหมด สอง output อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น main output เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด apply นะครับ แล้วกดโอเคครับ โอเค ต่อมานะครับ ให้เราทำการสร้าง track นะครับขึ้นมานะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เราจะเลือกเป็น input ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไมค์มาที่ channel ที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น input หนึ่ง แล้วก็ส่งออกที่ main output นะครับหลังจากที่เรากำหนด Input แล้วก็ Output เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ตรง Monitor ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Record นะครับ เท่านี้นะครับ เสียงที่เราต่อไว้ที่ SSL นะครับ ก็จะเข้ามาที่ตัว track ของตัวทาง Studio One เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการต่อมอนิเตอร์นะครับเข้ากับตัว SSL ทู MK ทู นะครับ ลักษณะสายของตัวมอนิเตอร์นะครับจะต้องเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบ TRS นั่นเองนะครับ ให้เราทำการนะครับเสียบตัวมอนิเตอร์นะครับเข้ามาที่ช่องนี้นะครับ โดยจะเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะสามารถใช้มอนิเตอร์ต่อผ่านกับตัว SSL ทู MK ทู ได้แล้วนะครับ วิธีการ control เสียง หรือว่าวิธีการควบคุมความดังนะครับ เราสามารถควบคุมผ่านตัว knob สีดำตรงนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนของวิธีการต่อช่องหูฟังนะครับ เราจะสามารถต่อช่องหูฟังได้ทั้งหมด สอง ช่องจากตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้สายหูฟังแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหูฟังนะครับ เชื่อมต่อเข้ามาที่ช่องตรงนี้ได้เลย ในส่วนของวิธีการ control ตัวหูฟังนะครับ เราจะสามารถ control ผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งสองช่องหูฟังนะครับ จะใช้ตัวเลเวลในการ control ตัวเดียวกันนะครับ ดังนั้นเสียงที่เราเสียบเข้ามาในหูฟังนี้ก็จะฟังเป็นเสียงเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการเชื่อมต่อไมโครโฟนเข้ากับตัว SSL ทู MK ทู เพื่ออัดเสียงกันนะครับสำหรับสายไมโครโฟนนะครับ ผมก็จะใช้สายประเภท เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ต่อเข้าที่หลังเครื่องตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับสำหรับไมโครโฟน dynamic นะครับ เราสามารถเช็คสัญญาณ gain จากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ Hello check one two check one two check one two check โดยระดับสัญญาณนะครับ ผมก็จะปรับไว้ที่ประมาณลบยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณที่เหมาะสมในการอัดเสียงในระดับที่พอดีนะครับ ในส่วนของ Mic Condenser นะครับ เราก็จะต้องทำการจ่ายไฟ phantom ผ่านจุดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการปรับ gain นะครับ มาอยู่ในช่วงประมาณลบยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นะครับในการอัดเสียงได้ในระดับที่พอดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คเช็คฮัลโหลเช็ค one อ่าช่องถัดมานะครับ ก็จะเป็นช่องของ Instrument Level นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับในการเชื่อมต่อกับกีตาร์นะครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราสามารถใช้สายประเภทที่เป็นแบบ ที เอส ได้เลยนะครับ เสียบเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นระบบแบบ Auto Detect นะครับ คือเสียบปุ๊บตัว Channel นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ Instrument Level เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับ gain จากตรงนี้เพื่ออัดเสียงกีตาร์หรือเบสผ่านตัว SSL ทู MK ทู ตรงนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนถัดมานะครับ เราก็จะเจอกับปุ่ม โฟร์ เค นะครับ ในกรณีที่เราอ่าอยากจะใช้ปุ่ม โฟร์ เค นะครับ เราก็สามารถกดลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ จะทำให้ตัวเสียงนะครับมีความใสคมขึ้นนะครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับ เราจะเจอกับปุ่ม Low Cut นะครับ ก็คือตรงนี้เลย ซึ่งจะทำหน้าที่ในการช่วยตัดเสียงย่านต่ำนะครับ ให้กับตัว Input ที่เราเสียบเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนหรือเสียงกีตาร์หรือเบสนะครับ เราสามารถลองกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันของตัว Mix นะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถ balance เสียงระหว่างภาค Input และก็ภาค Output ของตัวคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับ เราสามารถหมุน knob ตรงนี้ครับมาฝั่ง Input ซึ่งเสียงที่จะออกผ่านลำโพงของเรานะครับ ก็จะมาจากภาค Input Channel หนึ่ง และก็สองนะครับ ที่เราเสียบไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน หรือว่าเป็นเครื่องดนตรีอย่างเช่นกีตาร์เบสคีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถฟังผ่านตัว SSL ทู ตรงนี้โดยตรงได้เลยนะครับ และก็ข้างๆนะครับ เราจะมีปุ่ม Stereo อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวปุ่ม Stereo เนี้ยจะทำหน้าที่ในการรวมสัญญาณระหว่าง Channel หนึ่ง แล้วก็ Channel สอง นะครับ ให้เป็นแบบ Stereo นะครับ จะใช้ในกรณีที่เราเสียบพวกคีย์บอร์ดนะครับ อย่างเช่นคีย์บอร์ดไฟฟ้าเสียบเข้ามาที่ช่อง หนึ่ง แล้วก็ช่อง สอง นะครับ แล้วกด Stereo นะครับ ปุ่มตรงนี้จะทำหน้าที่ในการแยกสัญญาณที่ลำโพงนะครับทำให้เราฟังแบบ Stereo ได้ครับ แล้วก็ในส่วน ของภาค USB นะครับ เวลาที่เราหมุนปุ่มมาที่ฝั่ง USB เนี่ย มันจะทำการ detect เสียงจากตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play จาก Streaming นะครับ YouTube Spotify หรือว่า DAW ของเรานะครับ ก็คือโปรแกรมทำเพลงของเรา เราจะฟังผ่านตัว USB ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งเสียงที่ออกจากลำโพงนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่ออกจากตัวคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองครับ โอเคครับ ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นของตัว SSL ทู MK II นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ